เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เราอยู่รายการเกมไลน์ทีวีนะครับผม อ่า ไม่ได้เล่นมาตัวไม่ได้ฟีฟ่ามาตั้ง หลายเดือนและล่าสุดคลิปที่อ่านล่าสุดนุ่นก็โอ้ยหลายเดือนแล้วนะ เรามาลองดูดีกว่าเห็นเขาบอกอัปเดตอะไรวะ ไม่ใช่ที่แบบเล่นง่ายขึ้นอะไรน่ะนี่นะครับผมผมก็เติมเติมไปห้าสิบนะไม่ได้คือไม่ได้ตั้งใจกลับมาเล่นนะ คือแบบว่า เห็นเขาบอกเล่นง่ายกว่าเดิมอะไรพวกนี้ก็น่าน่าลองนะ เผื่อถ้าดีขึ้นอาจจะกลับมาเล่นเลยก็ได้ที่แบบเล่นง่ายๆขึ้นเงี้ยอ่าผมก็เติมไปห้าสิบนะเพื่อที่ ไหนๆก็เข้ามา survey กับฟีฟ่าแล้ว ก็เลยต้อง ขออนุญาตมาเปิดหน่อยแล้วกันเปิดไหนวะ นี่นะครับผม จัดไปชุดใหญ่ไฟพริบ มีกี่ตัวนะ มีสามสามสามใบดิแต่มีกี่ตัวไม่รู้นะผม มาเรามาลุยกันเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่สามารถโอ้โหทีมเต็ม แป๊บนึงครับผมขออนุญาต คัดคนออกก่อนนะครับ เอาละครับผมกลับมา กับการเปิดการ์ด ผม ไม่ค่อยดูบอลนะเล่นแล้วก็เล่นเกมบอลอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเป็นด้วย มาผมก็ไม่รู้เหมือนกันตัวไหนดีจัดเลย ถ้าที่รู้มาแบบเฟี้ยวๆกวินปะ กวินปะบินได้อะ นะฟิล เมสซี่เจอ่ะ เน้นแพงไม่เน้นไม่เน้นโหดใช่ไหม <laughs> จะไปครับผม บุ้มกวิน ใครวะ ธนบูรณ์คือใคร อ่านงานถูกไหมเนี่ย อ่านถูกนะ <laughs> กูยังอ่านอังกฤษไม่ออกอยู่โดนด่า นะครับผมจัดไปสิบเจ็ดล้าน ตัวนี้ผมเห็นคนอื่นเปิดได้เต็มเลยนะ จ้ะ ชื่อวะจัดไปอีกใบน้องรักเปิดเลย มึงเปิดเลยเหรอโอ้โห กองหลังใครวะเนี่ย อืมสแต็กถือว่าแต่ละคนไม่น่าเกลียดนะสำหรับทีมชาติไทยเออ กวินบินได้อะ ต้องมาบินหน่อยแล้ว ต้องมาบินหน่อยแล้ว ถ้ามีตัวซ้ำนี่ผมตีบวกโชว์เลยนะ อะ ต้องมาบินให้ดูหน่อยแล้วไป บินหน่อยนะบินบินมาแสงแสงบินมา ปุ้ม ไม่ใช่กวินครับ โอเคครับ ก็ได้มาสามตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ดีไม่ดียังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว เจอกันครับ คลิปหน้าผมก็ไม่เล่นฟีฟ่ามานานแล้ว อย่าบ่นกันนะ บ๊ายบาย ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Ts3VIP ด้วยนะครับผม ไปแล้ว